สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ ก็ยังเกาะติดสถานการณ์นะครับ คุณตาบุญกุดโพนะวัย แปดสิบหก ปีนะที่หลงป่าเนาะพี่น้องวันนี้ก็ ย่างเข้าวันที่ ยี่สิบสี่ ของการ ค้นหาคุณตาบุญนะครับ ก็เมื่อสักครู่นะครับก็เห็น ทางช่องพี่อ๋อ ลูกอีสานนะฮะนะไปลงพื้นที่นะครับเกาะติดสถานการณ์ ค้นหา คุณตานะที่จมน้ำนะที่เขื่อนลำตะคอง นะครับอำเภอ
สีคิ้ว
สีคิ้วนะครับพี่น้องเนาะห่างจากนี่ประมาณกี่โลพ่อ
ก็ประมาณเอาตีเต็มที่ก็ไม่เกินสามสิบโล
ไม่เกินสามสิบโล
สามสิบสี่สิบอยู่ประมาณขนาดนี้
ครับผม
จากบ้านที่อยู่นี่
ครับส่วนผมเนาะก็เดี๋ยว รอดูนะข่าว จากพี่อ๋อก่อนนะครับ เอฟ ซี นะ ก็พี่อ๋อส่งพิกัดมาให้ผมเรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวผมก็ขอ เกาะติดสถานการณ์นะบ้าน คุณตาบุญก่อนนะฮะ เอฟ ซี เดี๋ยวยังไงยังไงเนาะโทรประสานงานกับพี่อ๋อนะครับผมเพราะว่า เย็นนี้ เอ่อได้ยินข่าวว่าจะมีการทำอะไรพ่อ
ทำเรื่องพิธี ทำสวยทำไอ้อะไรล่ะส่ง
ทำอะไรนะ
ขอขมาลาโทษบอกผีบ้านผีเรือนอะไรอย่างนั้นนี่แหละ ทำเป็น
เขาเขาเขาเรียกว่าทำ
ไอ้
ทำกระทง
ใช่ทำกระทง
ทำกระทง
ใช่ใช่ไอ้ ต้นกล้วยทำน่ะที่สีสีดาดนั่นแหละ
เออเออเออ ทำกระทงสี่สี่เหลี่ยมเนาะ
อ่า เขาบอกให้ทำตอนค่ำประมาณห้าหกโมง
ครับผมนะ ก็แล้วจะมีใครขึ้นขึ้นมามามาทำให้
ไปร้อนน่ะ
อ๋อนะเดี๋ยวให้ทาง ลุงดอนเนาะขึ้นมา ทำนะครับพี่น้อง นะ <coughs> นี่ก็เป็นบรรยากาศนะฮะ
ฝนตก
ที่
วันนี้
บ้านลุงเหี่ยวนะฮะตอนนี้ฝนเนาะได้หยุดตกไปแล้วนะครับพี่น้อง
ตอนนี้
อืม ก็กดติดสถานการณ์นะ เอฟ ซี อ่าอยู่ บริเวณนะหน้าบ้าน ลุงเหี่ยวเนาะช่วงบ่ายนี้เราก็ไม่ได้ออกทำการค้นหาเนื่องจากฝนได้ทำการตกนะฮะ <coughs> ยังปักหลักอยู่เหมือนเดิมนะครับ เอฟ ซี ทางแม่มาต่อยก็เดี๋ยวโทร ประสานงานเนาะทางพี่อ๋อนะฮะว่ายังไง ก็ไปยังไง ใช่เขื่อนลำตะคองไง นะ คุณตาวัยหกสิบสองปีนะที่ยกยอเนาะแล้วก็ จมน้ำ นะ ขี่เรือหรือเปล่าน่าจะขี่เรือเนาะ ขี่ขี่เรือแล้วไปยกยอบ่
ยังไม่ได้ดูเนี่ยเลยนี่
อ่าอ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปดูรายละเอียดอีกครั้ง
แรงอ่ะทำตะโคงอ่ะ
อืม ตอนนี้ทางหน่วยกู้ภัย นะครับ ก็ระดมกำลัง เนาะ ลง น่าจะเป็นชุดประดาน้ำนะฮะ เอฟ ซี อ่ะลงค้นหาคุณตาบุญเออไม่ใช่คุณตาบุญเนาะคุณตานะฮะที่
ยังไม่รู้ชื่อเลย
เอ่อจมน้ำนะครับเนาะก็เห็น ว่า นะลง พากันลง งมดูเนาะนะสองชั่วโมงกว่าแล้วก็ยังไม่พบร่าง นะครับคุณตาวัยหกสิบสองปีนะครับพี่น้อง อ่ะก่อนนี้ก็รอนะ เอฟ ซี รอ ทาง คนเฒ่าคนแก่คนคนเฒ่าคนแก่เนาะมาทำ กระทงนะฮะ เอฟ ซี นะน่าจะเป็น ทำทำทำกี่อันพ่อ
สงสัยเป็น
สี่บ่
สี่อัน
สี่อันเนาะ นะครับ นี่
ตามที่ทาง แม่หมอพ่อหมอเขาบอกมานะ
ครับผม นะ นี่ โอ้นี่นะที่หลับที่นอนของผมนี่ ตรงตรงนี้มัน มันเสมอกันนะ เอฟ ซี เดี๋ยวคืนนี้มานอนกลางเต็นท์นะฝนไม่มี
วันนี้ขึ้นไปนอนบนนั่นแหละ
เฮ้ย มีเต็นท์อยู่ไม่ตก
มันขึ้นไปนอนข้างในเลย
<laughs> นะ กำลัง โทร เอฟ ซี หรือเปล่าเนาะทาง เอฟ ซี ก็ โทรเนาะมาให้คำแนะนำนะครับนะ อย่างนั้นอย่างนี้นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณ นะทาง เอฟ ซี นะที่คอมเมนต์นะให้คำแนะนำนะต่างๆนะครับผม นี่นี่ทีมค้นหาเนาะหลังจากที่ฝนตกนะฮะก็ มาประชุมหารือกัน นะครับ
จมน้ำ
เออ
ไปทำข่าว
พี่ พี่อ๋อไปแล้วพี่อ๋อไปแล้วส่งพิกัดมาให้ผมอยู่เนาะ อ่าก็เดี๋ยวเดี๋ยวรอ
เอ้า เอฟ ซี ที่ร้อยเอ็ดโทรมาเลยพ่อ
โทรมาว่าไงแม่
บอกว่าแกไปดูหมอให้ บอกว่าตาน่ะเดินออกจากออกจากป่า แล้วเป็นลม เป็นลมแล้วทีนี้มีคนขับรถผ่าน
อืม
แล้วส่งโรงพยาบาลแต่โรงพยาบาลไหนก็ไม่รู้ ให้ลองไปถามแถวโรงพยาบาลซิ ถ้าถ้าแถวโรงพยาบาลเขาก็ต้องติดต่อเรามาเนาะ
ใช่
อุ้ยกลัวโชว์
โอ้ยโรงพยาบาลนี่เขา
เอ้าเอฟซี ท่านหนึ่งบอกว่าติดต่อทางโรงพยาบาล สูงเนินแล้ว
อืม
เขาเช็คมาแล้วโรงพยาบาลเช็คไม่มี
อ่า ไม่มี
ไม่มีเช็คแล้ว
ดูดูคอมเมนต์อยู่ดูคอมเมนต์อยู่
คือไกลไกลที่สุดนี่คือโรงพยาบาลแค่สีคิวก็สูงเนินที่สุด
ใกล้ที่สุดแล้วใช่
อืม
ใช่
ไหม
สีคิ้วกับสูงเนิน
มันมันมีมันมีโรงพยาบาลปักข้างทางมีเหรอ โรงพยาบาลเปิดใหม่อ่ะเอกชนอ่ะ
เช็คเช็คทุกโรงพยาบาลหรือยัง
อืมต้องเช็คดูแถวโรงพยาบาล
ลองเช็คดูเผื่อเรามองข้ามนะ
ใช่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 
จะส่งแค่อนามัยเหรอ
บี้นั่นแหละ เช็คหน่อย
ดูหน้าตาหมอมันจะหนีหมด
<laughs>
ถ้าไปอะไรก็เขาเรียกตำรวจมาหาย
ทาง
โอ้ย
ทางนั้นเขาเช็คไปแล้วเด้
ครับ
ไอ้กระจกเงา
เออเนาะ
ใช่ทางกระจกเงาเขาเช็ค
มูลนิธิกระจกเงาน่าน่าจะเช็คแล้ว
นี่ เช็คแล้ว
เพราะว่า มูลนิธิกระจกเงาเขาเขามา
เขาเขาแล้วเขาเช็คแล้ว
ใช่ใช่ใช่
ไม่มี
ไม่มีเนาะ
ไม่มีไม่มี
ยากแถวนี้โรงพยาบาลก็ต้องรู้อ่ะ
อืม
ถ้าโรงพยาบาลเนี่ยเรารู้ตั้งแต่วันแรกๆเลย
เนาะ
เนาะหนูก็คิดว่างั้นแหละ
อ่า
เพราะว่าข่าวมันทั่วไปหมดแล้วตอนนี้นะ
เขาก็ต้องโทรมาหาผู้ใหญ่บ้านก่อนแล้วแหละ
ครับ
มันทั่วประเทศแล้วเขาอันนี้ มันมันหนีสนิท
อืม เอาแม่แม่โทรโทรไปติดต่อทางพี่อ๋อหน่อยสิ
ไม่ไม่ไม่อย่ากวนแก
ไม่ มึงมืดแปดด้าน
เอามืดไปด้านเลยบ่
มืดที่ไหนมันสว่างแล้วนะพี่
เนาะ เมื่อสักครู่มันมืดอยู่
มันมืด
นะ
สบายฝนตกเลยไปไหนไม่ได้
อืม
ตกน้ำเป็นคลองเลยพี่ชาย
เดี๋ยวก็รอเนาะดูการ
ไอ้เหี้ย
อ่า ทำกระทงนะฮะเอฟซีเนาะ
กลางเดือนนี้ไปไตหาหมดลงงบไป
วันนี้ก็
ทำกระทงเหรอพ่อวันนี้
อ่าทำกระทงนี่ก็จะค่ำแล้วนี่เนาะ
กระทงสี่เหลี่ยม
กระทงสี่เหลี่ยมนะ
สามเหลี่ยมใครทำนะวันนั้น
อย่าเดินพูดเขาเขาเขาไม่ยอมไปไหน
อืมนะก็
เอาไปขึ้นรถไปเลยแหละไม่ต้องห่วงอะไรแล้ว
ฝากพี่น้องเนาะเข้าดูคลิปของพวกเรา
ไป
นะครับ
ไปทำข่าวไอ้อะไรนะ
อ่าก็ติดสถานการณ์นะครับ อ่า
ไหว
แวบไปแวบมานะฮะ เอฟ ซี เนาะ
แถวนี้ถิ่นเขาเนาะ
อ่า ไปดูทางพี่อ๋อด้วยนะฮะมาดูทางผมด้วยนะ เอฟ ซี
ไป
นะก็อีกไม่เกินสองชั่วโมงนะฮะก็จะมีการ
ไปหลงไทย กะแม่งร้อยกว่าโลแล้วนะ
ทำกระทงนะฮะ
แถวไหนลำตะโคง
เนาะ
เอ้าออกไปคนเมียก็สี่โลแล้วยี่สิบเอ็ดโลแล้วไปลำตะคองยี่สิบโลอ่ะเท่าไหร่แล้วล่ะ
ยี่สี่สิบโล
ก็ธรรมดาเนาะทางพี่อ๋อเนาะเป็นคนพื้นที่นะครับก็ มี
ขนาดไอ้อะไรนะไปสีคิ้วเมื่อวานใช่ไหม
เขาเขาลงเพจเนาะ
ก็ยังสิริ
ก็ไปอย่างเร็วนะ เอฟ ซี
ซ้ายอยู่นั่นแหละ
ก่อนที่แกไปนะแกแกไม่ได้บอกผมนะว่าแกจะไปไหนนะ เอฟ ซี เนาะ อ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับเจอกันใหม่นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับ